สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่ใหญ่กาฬสินธุ์ได้ เอฟ ซี โอ้ ได้สมาชิกใหม่อีกหนึ่งตัวค่ะ เป็นตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อม่านหมาน เป็นตัวแม่จ้า แดงเม็ดมะขามเลยค่ะ แดง นะคะ นี่ลูกสาว ควักงัวแม่นางเลยค่ะนี่ ถือว่าโชคดีค่ะ ออก ออกก็ง่าย ตัวก็ใหญ่ได้อค่ะ ตัวใหญ่ได้อนะคุณนะ ตัวใหญ่เป็นงัวแม่ค่ะ แล้วก็เป็นงัวแม่นางค่ะ พี่น้องค่ะ โอ้ นะคะ ออกง่ายค่ะ ก็ถือว่าได้อีกได้สมาชิกมาอีกหนึ่งตัวค่ะ ยังบ่ทันได้ได้ตั้งชื่ออยู่ด้วยพี่น้อง อ่า ก็ ค้ำคูณค่ะพี่น้องค่ะ เป็นงัวแม่นางออกลูกมากก็เลี้ยเลี้ยลูกแล้วก็ให้ลูกกินนมนั่นน่ะนะคะนั่นนั่นนั่นกำลังสิไปกินนมแม่ค่ะ ถือว่าโชคดีค่ะ ถือว่าโชคดี ขอบคุณ นะคะ ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี แม่ใหญ่กาฬสินธุ์ค่ะ เพิ่นเข้ามา อ่าเบิ่งคลิป มา นะคะ มาอย่างมา มาหน่อยแม่ใหญ่กาฬสินธุ์นั่งออมสินนะคะไต่ซื้อแล้วนะคะ อันนั้นซื้อออมสิน ออกมือวันที่สามสิบมีนาค่ะ อ่ามื้อนี้วันที่ห้าเมษา นะคะ หน่อยแม่นางหน่อยนี่ก็ออกลูก เป็นตัวแม่ค่ะ มื้อนี้เป็นวันวันพุธนะคะ วันที่ห้า วันพุธที่ห้าเดือนเมษาค่ะ ก็คงจะให้เป็นเดือนน้องเมษาล่ะค่ะ นะคะน้องเมษาหรือน้องพุธนะคะมื้อนี้เป็นวันพุธ นะคะเฮาได้สมาชิกใหม่เป็นตัวแม่เฮาก็สิให้ชื่อน้องพุธหรือน้อง เมษาค่ะนะคะก็ถือว่า มันมานค่ะพี่น้องเฮงๆรวยๆ นะคะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทองล่ะค่ะพี่น้อง คิด อยากเป็นมหาเศรษฐี <laughs> ร่ำรวยรางวัลที่หนึ่งก็สาธุสาธุดอกคลิปนี้เนาะ โอ้ยจะเอารางวัลที่หนึ่งบ่ยายพุ่นแล้วอยากได้นะคะเกิดมานี่ปริญญาชีวิตค่ะย่างอย่างเดียวที่ย่างบ่ทันได้คือรางวัลที่หนึ่งล่ะค่ะพี่น้อง เป็นหยังเอาก็อยากได้รางวัลที่หนึ่งเห็นเขาได้กันเนาะเกิดมาบ่เคยเห็นเงินล้านพี่น้องเอ้ยเงินแสนเงินล้านบ่เคยเห็นจักเทื่อ นะคะถ้าเฮาถือ รางวัลใหญ่ๆได้เงินแสนเงินล้านแต่สิ มีความสุขคักสันดอกหว่าความสุขเป็นจังได <laughs> ใส่ บ่เคยเห็นเงินแสนเงินล้านนำเพิ่นนะคะ ถ้าบ่ถืกหวยรวยเบอร์เฮาก็คือสิบ่มีวาสนาดอกนะคะ เงินสิบเงินซาวก็สิได้อยู่นะคะ บัดเงินแสนเงินล้านน่ะยังบ่เคยจับเคยบายพี่น้องค่ะ
เออตัวนี้จะได้ออกง่ายเลย
เอาคลิปนี้ไปแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวแม่ใหญ่กาฬสินธุ์จะมาอัปเดต ให้เบิ่งมื้ออื่นเช้าค่ะ สวัสดีจ้า